สวัสดีครับ มาพี่น้องมาเบิ่งดอกแค่นำกัน <laughs> มือนี้ได้มา บ้านสวนยูฟ่านายูโรครับ มาเก็บผลผลิตคือดอกแค่ อยู่บ้านสร้างแป้นนี่แหละครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นี่คือดอกแค่ครับเป็น สินค้าในท้องถิ่นพี่น้อง เก็บได้มือได้สองคู่ครับสองคู่ถังได้หาบหนึ่ง นี่ครับคือดอกแค่ ใหม่ๆครับ ลา สีใส่กระสอบ เอาเมียบ้านครับผม เมียบรรจุถุงส่งลูกค้าอยู่บ้านครับ นี่คือ วิถีชาวนาชาวสวน ก็ได้ ออกมาตอยมาซอย พร้อมแม่บ้านครับแม่บ้านแม่กีบกับมาซอยมือนี่ มาซอยกันมาสันกับบ่ทันแล้วครับ <laughs> ครับขอเบิ้ลน้ำกันครับผม ให้กำลังใจพ่อใหญ่เสนในเด้อพี่น้องเอ้ย เออเอาดอกแค่เป็นสินค้า เป็นรายได้ในครอบครัวในท้องถิ่นของเฮา พี่น้องก็ได้ กินได้ทานน้ำดูอยู่พี่น้อง ผู้อยากเพิ่นก็สั่งเอาไปส่งครับ ส่งตลาดแน่ ส่งพี่น้องบ้านเฮาแน่ผู้เพิ่นสั่งเพิ่นบอก ถุงสองถุงประมาณนั้นครับ <laughs> นี่คือ บ้านสร้างแป้นครับผม ได้ทำสวนเกษตร อยู่น้ำ หน้าน้ำสวน ทำกับทำต้นดอกแค่ครับปลูกดอกแค่ยี่สิบกว่าต้นครับเศร้ากว่าต้น ก็บ่ทันไงได้ ปีที่สองก็มีสามปีก็มีต้นก็บ่หลายครับก็ปลูกก็เก็บมา ได้สองปีแล้วครับสอง สองปีสามปีนี้ครับ ได้เก็บผลผลิตเพิ่น ก็ตอบโจทย์ดีครับ ได้ เงินได้หยังได้กินได้ทานซื้อนั่นซื้อนี่ เปลี่ยนแลกเปลี่ยนประมาณนั้นครับ เรามีดอกแค่เราไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นประมาณนั้น <laughs> นี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับ นี่คือชาวสกลนครภาคอีสาน อยู่แบบพอเพียงครับผม <laughs> นี่ครับ พร้อมใส่กระสอบเขาบ้านนะครับ สอบมาแน่ย่าย นวลมา ครับนี่ <laughs> คือแม่บ้านครับเพิ่นก็มา เฮ็ดซอย ซอยเพิ่นก็นั่งพักผ่อนครับ ก็เบิ่งน้ำกันครับผมนี่ นี่คือ เอาใส่กระสอบครับเข้าบ้าน ใส่สอบหนึ่งคุ ใหม่ๆงามๆครับตอนเช้าๆ อีกคู่หนึ่งครับ ครับมื้อนี้ลูกค้าก็สั่ง ข่าครับ เพิ่นบอกเอาข่าไปให้
เอาใส่ถุงก็ได้ค่ะ
นี่ครับคือข่า พันธุ์จาก อำเภอพันทองชลบุรีครับ หัวใหญ่ครับ ขาวงามหอม ก็จะได้ไปให้ เพิ่นครับเพิ่นบอก ไปใส่ต้มหยังของเพิ่นละในครัว <laughs> ครับพ่อใหญ่เสียนกับปลูกข่า ข่าน้อยข่าใหญ่หัวถึงไข่ มีครับสวนครัว ประมาณนี้ครับ อ่า
มันจะนั่งตู
นางตู่ยังบ่ลงครับ ฝนยังบ่งาด
ไป
นี่ครับคือใส่สอบ
นี่แล้ว
นี่ครับได้ขนาดนี้แหละบ่หลายครับสองคู่ถัง นี่ครับที่งุ่มอยู่นี่ อ่ามาเมื่อนี้ก็ ปลาโดดครับอยู่หนทางได้ตัวหนึ่งครับ ในน้ำมีปลา <laughs> ได้ตัวหนึ่งครับมาหน้านี่คือปลาคอหรือปลาช่อน ครับประมาณนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจทักทาย ซอย กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ เอามัดรถ
มาถึงถึง
เออ นักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงเพิ่นว่า พ่อแม่เพิ่นสอน ครับต้องซอยกัน หน่อยบ่หลายก็ต้องซอยกัน
เข้าบ้านเฮา
ครับ สวัสดีครับ